Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม The Walking Zombie 2 นะครับผมว้าวก็กลับเข้ามากันแล้ว ในวันนี้นะครับผมนะ <laughs> ยังมีภารกิจอะไรให้เราต้องทำอีก เราจะต้องไปวิ่งค้นหาอะไร วันนี้เราจะเจอตัวอะไร จะมีซอมบี้มากมายแค่ไหน จะมีอะไรให้เราได้ปวดหัวเหมือนเมื่อวานอีกไหม <laughs> ให้เราไปคุ้มครองตาลุงนะเมื่อวานนี้โอ้โห ผมไม่รู้ด้วยว่าตาลุงมีเกเลือดนะครับล่อซะผมเกือบตายเลยนะครับอ่ะเฮ้ยมึงมายืนอะไรอยู่ตรงเนี้ยฮะโจแนน <laughs> ไปทำภารกิจกันดีกว่านะไหนๆก็เริ่มมาแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็มีลางสังหรณ์ว่าจะได้บวกกับบอสนะครับผมนะ ดังนั้นก็เลยแบบว่าเฮ้ยแต่ผมยังไม่ได้จัดกระเป๋าเลยนะผมต้องจัดกระเป๋าก่อนไหมฮะหรือว่าไม่จำเป็น quest ของด็อกเตอร์ผมจะเอาไว้ก่อนนะครับ โจแนนก็ไว้ก่อนนะครับ <laughs> มาตะลุงนี่แหละโอ้เอาพอร์ตนะครับ ไม่อยากไปเลย <laughs> ทุกคนคิดว่ากระสุน800นัดของผมจะพอไหมผมคิดว่าพอนะครับดังนั้นไม่ต้องไปกลัวเกรงใดๆทั้งนั้นนะครับผมนั่น <laughs> เพราะตอนนี้เรามี P90 อยู่ในมือนะครับ เฮ้ยโอ้โหกูตกใจเอ้ยพวกมึงอีกแล้วอะ <laughs> นี่กูต้องมาคุ้มครองพวกมึงอีกแล้วเหรอโอ้โหบ้าบอที่สุดยิงบวกไข่เข้าไปแล้วนะครับให้มันตายมั้งก็คงไม่เป็นไรมั้ง <laughs> มายิงเก็บตัวไกลก่อนนะครับ มาให้มันบวกกันไปก่อน <laughs> เฮ้ยใครยิงกูวะเนี่ยโอเค ตายไปหนึ่งแล้วมั้งนั่นน่ะมี กลิ่นอายอะไรออกสักอย่างอุ๊ยอุ๊ยมันยิงสาดหน้าผมเลยเฮ้ยทหารตายหมดแล้วอะยังไม่หมดยังไม่หมด <laughs> มา ผมต้องคุ้มครองพวกมึงไหมเนี่ยมาคุ้มครองก็คุ้มครองนะครับทีแรกไม่กะคุ้มครองนะ <laughs> อะไร เอ้ยเราต้องรับกระสุนแทนดิผมลืมไปตายห่าไปหมดหรือยังยังนะครับโอเคใครยิงจากไหนวะ เอ้ยมีพลแม่นปืนอยู่บนนั้นไม่ได้แล้วนี่นะแม่นปืนอะให้มันรู้กันว่าใครแม่นกว่ากันนะครับ <laughs> เราไม่แม่นฝ่าหรอกชิบหายแล้วต้องมาคุ้มครองไอ้พวกบ้านี่อีกแล้ว <laughs> ทำไมชีวิตกูเป็นอย่างนี้วะเนี่ย นี่นะยิงหัวก็ให้นะหัวใกล้มาเลย <laughs> นี่นะมาถึงเช้าก็เจอเรื่องปวดหัวมึงอย่าวิ่งเข้าไปดิหาเดี๋ยวก็ตายหากันหมดหรอก <laughs> นั่นโดนยิงไหมนั่นอ่ะเอ้ยหัวไก่หัวไก่ไม่โดนมึงจะมาวิ่งตัดหน้าดิโอเค เรียบร้อยไปแล้วนะครับตรงนั้นมีคนไหมไม่มีนะผม reload ก่อนดีฟ้า <laughs> 800 นัดสงสัยจะไม่พอแล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวเราอาศัย skill จุกเอานะครับผมต้องกินอะไรสักหน่อยแล้วมีเลือดแค่60เองนะครับกินไป2ถังเลยทีเดียว <laughs> ให้มันรู้กันไป ว่าเราเนี่ยจะไม่อยู่ยงคงกระพันเป็นไปไม่ได้นะครับเลือดเพิ่มจัดๆเลยทีเดียวมานะ70แล้วนะครับนี่แน่ยิงเขาให้พวกมึงอย่าไปบวกกันโง่ๆกันแล้วกัน <laughs> ขอเตือนไว้เลยอย่าไปบวกโง่ๆกันแล้วกันโอเค เรียบร้อยอุ้ยได้พยาบาลนี่แหละสิ่งที่รอคอยเฮ้ย ต้องวิ่งไปบ้านหลังนู้นก่อนวะมาโถเอ้ยแล้วเราก็วิ่งอ้อมไปมั่วตู้เซฟต้องมานะครับเฮ้ยเข้าไปในนี้เหรออย่างงี้พวกมึงก็ตายห่าหมดเลยดิ <laughs> ตู้เซฟตู้เซฟไม่มีว่ะโอเค เอาวิ่งตามผมมาซะงั้นอ่ะอีกตัวหนึ่งเลือดจะหมดแล้ววะมันตายได้ไหมสักคน เฮ้ยเงียบๆมีประเด็น <laughs> เอาวิ่งไปไหนวะวิ่งไปแอบไหนอะ <laughs> วิ่งไปแอบไหนอะเอานี่ไปกินกันแล้วกันตุมตามนะครับ นี่ไง <laughs> โอเค วิมันรู้ตัวกันหมดเลยอะชิบหายแล้ว เอานี่ไปนัดนึงนี่แน่ ฮ่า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 หัวเราะใหญ่โจรหรือกู <laughs> เอ้ยเดี๋ยวโดนยิง อย่าเพิ่งเข้าไปอยู่ข้างนอกกันไว้ก่อน เดี๋ยวผมยาวก่อนโอเค แล้วก็ไปเลาะเนื้อผมสั้นอุ้ยมีหลายคนเลยในนี้มันวิ่งออกมาแล้วว่ะโอเค <laughs> reload ก่อนยังไงมันก็ไม่ออกมาแน่ <laughs> เสร็จโก อะไรทำอะไรผมไม่ได้หรอกเอาโดน <laughs> โดนเหมือนกันเว้ยโอเค ตายหมดโอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์ ไม่มีว่ะไม่มีอะไรเลยตู้ทรงตู้เซฟอย่าเพิ่งเข้ามาแล้วกัน ระวังกับดักนะครับ มีไหมไม่มีว่ะ เฮ้ยเราออกไปข้างนอกทำไมอะ ต้องมีประเด็นอะไร เอ้ยไม่มีว่ะเฮ้ยต้องลงไปข้างล่างปะโถเอ้ย ให้เรามาทลายแก๊งโจรล่ะหรือยังไงแต่ว่าไม่ต้องมีพวกมาด้วยก็ได้เราไปคนเดียวก็ได้นะครับเฮ้ยตรงนี้เราเคลียร์แล้วโอเค นี่มีทางรถไฟด้วยอะ วิ่งจัดๆเลยนะครับดูให้ดีดูเลก่อนดูเลก่อน <laughs> อุ้ยมันตามทลายไปทีละบ้านเลยนะเนี่ยอย่างงี้ต้องตู้เซฟ มีไหมผมไม่เจอตู้เซฟมานานแล้วนะครับมีไหมมีคนไหม เฮ้ยเห็นแวบๆเหมือนตู้เซฟไม่ใช่นะครับเฮ้ยเข้าหลังบ้านได้ไหมไม่ได้นะครับทำไมไม่ให้เข้าหลังบ้านวะ ไม่ได้เรื่องเลย <laughs> แต่ระเบิดเราเยอะนะครับเราจะใช้ระเบิดนะครับ เป็นจุดหมายหลักของเราเอาไปกิน เคลียร์ทางก่อน นี่ไม่มีคนเลย <laughs> คนอยู่ในนั้นนะครับโอเค ยิงจากระยะนี้ <laughs> เอาเซ แอบแล้วแอบอะนี่แน่แอบแล้ว <laughs> วิ่งออกมาตัวนึงแล้วอะโอเคเราจะไม่เข้าไปในนั้นนะครับ หย่อนระเบิดดีกว่าหย่อนระเบิดหย่อนระเบิด เล็งให้ดีเอ้ยหลอยก็ได้นะครับแล้วก็หย่อนระเบิด เข้าไปไหมไม่เข้าอะอยู่ข้างหน้าวะโอเคยังโดนเหมือนกัน เดี๋ยวจำสุดๆไอ้ตัวนี้ยิงแม่นนะครับแอบก่อน วิ่งเข้าไปแล้วก็ระเบิดตาม โอ้ยติดประตู <laughs> โอ้ยก็ยังโดนนะครับโอเคเฮ้ยมันไปยิงกันตรงไหนอะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอาเสร็จเราสิอย่างงี้ <laughs> ติดบั๊กเอ้ยโยนติดตรงนี้ <laughs> โอ้ยแต่ก็ยังโดนนะโอเคเอ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายสาหัสข้างนอกโดนนะ โดนได้ไงวะเนี่ย ฮะพวกมึง ยิงผ่านประตูกันได้ด้วย <laughs> พวกมึงยิงกันแบบโอ้ยตรงนี้ก็เปิดได้ปะโถเอ้ยแล้วเราก็ไม่เปิดหลังบ้านตั้งแต่ทีแรกนะมาไม่เป็นไรตู้เซเอ้ยเอ้ยไปยิงบวกกันเดี๋ยวมึงตาย เกือบไปแล้วตายไปอ่ะ เอ้ยเหมือนจะตายไปคนหนึ่ง <laughs> โอ้ยยังอยู่ครับยังอยู่ครับโอเค แต่ให้กูดูตู้เซฟก่อนไม่ได้ว่ะเดี๋ยวกูว่าภารกิจไม่ผ่านนะครับ มา ไม่มีตู้เซฟเลยว่ะ เป็นกลุ่มโจรที่ยากจนเหลือเกิน ห้องนี้เราเข้าไปดูแล้วนะไปลุย ลุยจะจัดโอ้ผมยิงตรงนี้ระเบิดดังตูมไปเลยนะครับมาเฮ้ยเห็นหัวไก่หัวไก่ไม่ได้แล้ว ต้องลอยซะก่อน <laughs> เดี๋ยวพวกเราจะวิ่งไปเจอนะครับ แล้วก็ตายหากันทีเดียว มา reload หน่อยนะครับบ้านหลังนี้ว่ะ แม่งเดี๋ยวก็ยิงกันบลูทูธอีก <laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค มีเกาะกลุ่มอยู่เหมือนกันโอ้ยก็ยังได้ตัวอยู่เหมือนกันฆ่า5คนเหรอโอ้ยอยู่หลังบ้านเห็นแล้ว อย่าวิ่งมาให้กูยิงคนเดียวพอมึงหลบไปตายไงแก โอเคยิงเลยกดเอ้ยตายไปหนึ่งเลยปะโถเอ้ยเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตายไปคนเดียวไม่เป็นไร <laughs> ผมนึกว่าตายไปคนหนึ่งจะไม่ผ่านเอ้ย เหลือคนเดียวแล้วจิบหายแล้ว <laughs> มึงเหลือคนเดียวแล้วว่ะเอ้ย แล้วอีกคนอยู่ไหน หา อยู่นี่อยู่นี่ ยิงยิงยิงให้หมดยิงให้หมดหลบโดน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 จัดจัด ยิงเลยโอเค <laughs> ในนี้มีอะไรอะ ดูสิตู้เซฟไม่มีนะเอ้ยแวบแวบ ไม่มีว่ะไม่มีไม่มีจริงๆเหลือคนเดียวแล้วว่ะ ตายแล้วว่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเหลือผมรอดไปคนเดียวก็พอ <laughs> เฮ้ยหัวไก่ แอบแล้วหัวไก่ไม่โดนเว้ย กระบองเพชรบัง หลบมาทางนี้โอเคโดนแล้วนะครับ โอ้โห ผมต้องซื้อไรเฟิลแล้วอะดูจากอาการนะครับดูจากทรงละทรงอย่าง bad จริงๆ <laughs> เอ้ยมึงหลบเด้เหลือคนเดียวแล้วยังมีหน้ามาเกะกะอยู่นั่นแหละมา ลุยกันนะครับ วิค่า5คนมาแล้วมาแล้ว หลอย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 ผมเริ่มชินกับP90แล้วนะครับจากที่แบบว่ายิงระยะไกลไม่ได้ตอนนี้ผมยิงเข้าเป้าแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ยหลบไป ปะทะจัดจัด ปะทะจัดจัดยิงให้หมด50นัดหมดแล้วกระสุนเหลือ200นัดหลบไป ยิงยิงจัดจัดมาเลยบวกทุกคนหาบวกหมดละไม่สนใดๆทั้งนั้นเลือดเราเยอะชิบหายแล้วโดนยิงแน่หลบได้เฮ้ยมึงอย่ายิงคนหลังดิตายยังไม่ตายนะ <laughs> โอเคผ่านแล้วโอ้โหเหนื่อยชิบหายเลยทีเดียวมีตู้เซฟไหมเนี่ยผมว่าบ้านนี้อาจจะมีตู้เซฟทิ้งท้ายนะครับดังนั้นขอแอบดูก่อน <laughs> ไม่ได้ก่อนที่เราจะไปนะครับตู้เซฟตู้เซฟต้องมีตู้เซฟไม่มีวะเฮ้ยลงทางนี้ก็ได้วะโถเอ้ย <laughs> ข้ามหัวมาเลยโอเคก็กลับกันเลยดีฝ่านะครับน้ำมันผมก็ไม่มีเลยนะครับหมดนะวิธีที่เราจะได้น้ำมันนะก็ไม่ยากนะครับแต่ว่าขอผมดูปืนก่อน <laughs> เพื่อจะมีเอ้ย minigun แต่ขายได้เงินจริงนะครับ กระบอกนี้ก็น่าสนใจว่ะ100นะครับ <laughs> แต่ของผมมีของดีอยู่แล้วโถเอ้ยอ่ะก็ ทำยังอ่ะหมุนลืมไปเลยเนี่ยต้องหมุนอันนี้ก่อนนะครับ เราจะได้ความสามารถพิเศษนะครับเพิ่ม damage อีก 10% นะครับผม แล้วก็รับน้ำมันไปฟรีๆเลยนะครับผมปะกลับกันนะกลับกันดีฝ่านะครับผมหวังว่าคงจะไม่เจอโจรนะปวดหัวชิบหายเลยทีเดียว <laughs> เป็นเกมซอมบี้ที่ไล่ยิงแต่โจรนะครับชักจะเบื่อแล้วเหมือนกันนะครับ เบื่อตรงโจรนี่แหละ <laughs> เอ้ยเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวขายของก่อนดีฝ่าเผื่อเราจะมีของอะไรนะครับตะกี้เหมือนจะได้ scrap มานะครับ เฮ้ยเสื้อโคตรเท่ ซื้อเลยไหมซื้อเลยไหมเสื้อตัวนี้ ไม่ได้ว่ะโอ้โหเสื้อตัวนี้มันเท่จริงๆว่ะ22นะครับเดี๋ยวขอผมดู ขายของก่อนดีกว่าโฆษณาโคตรนานเลยทีเดียวขายเลท X ไปด้วยนะครับแล้วก็ มีอะไรขายอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับจำเป็นหมดทุกอย่างโอเค มาขอจัดกระเป๋าหน่อยนะครับผม มันเป็นเกมจัดกระเป๋านี้นะเอาอันนี้นะครับแล้วก็กระสุนไปดูกางเกงเราหน่อยดีกว่า <laughs> เสื้ออะไรไม่ใช่กางเกงอุ้ยเสื้อเรา20เองแล้วก็บวก defense 4นะครับผมนะบวกป้องกัน4นะครับ แล้วเสื้อส่วนเสื้อตัวนี้มันแค่16บวก10เองนะครับ บวก10ในที่นี้ก็คือบวกป้องกันสารกัมมันตภาพรังสีนะครับผมก็ สารกัมมันตภาพเนี่ยผมจะพูดให้ฟังก็คือว่าเสื้อตัวนั้นน่ะถ้าเราใส่เต็มชุดนะครับมันจะกันสารกัมมันตภาพได้นะครับผมนะ แต่ต้องใส่เต็มชุดนะวงเล็บนะมันจะกันได้ 100% เลยนะครับเฮ้ยผมต้องส่ง quest นี่หว่าลืมไปเลย <laughs> นี่กูวิ่งไปไหนของกูวะเนี่ยโอเค มาขอตังค์ซะหน่อยเหอะปราบแต่โจรอย่างเดียวเลยวันนี้เป็นเกมซอมบี้ที่ปราบแต่โจรนะครับโอเคมีอีกไหมมีอีกไหมมีจัดไป <laughs> เดี๋ยวฉันจะไปปราบโจรให้หมดเลยทีเดียวอ้าว level up นะครับผมเจ๋วจำสุดๆเลยทีเดียว อัพแม่งให้หมด skill อะไรเนี่ย อัพเข้าไปอัพเข้าไปนะครับ ของผมจะอัพเท่าๆกันหมดเลยนะเพราะว่า ทุกความสามารถอะผมว่ามีผลหมดแหละถ้าเอากันจริงๆนะครับผม ซัม แล้วก็ หมดแล้วอะเฮ้ย skill นี้ไม่ได้อัพเลยว่ะแค่63 53เองว่ะ <laughs> เฮ้ยเราลืม skill นี้ไปได้ยังไงเนี่ยเราไม่ได้อัพเลยนะครับอันอื่น58 59หมดแล้วว่ะโอเค ไม่เป็นไรนะจ๊ะอ่ะผมอัพไอ้นี่ได้1อันนะครับทุกๆ3เลเวลเราก็จะสามารถอัพได้1อันนะครับผมจะเอาเป็น เพิ่มช่องอะไรดีอะ เพิ่มช่องดีไหมหรือเพิ่มอะไรดีผมได้ทำการอัพเรียบร้อยแล้วนะครับผมไปกันดีฝ่านะครับจะไปไหนล่ะก็ไปบู๊กันต่อนั่นแหละนะ มาเลย <laughs> ก็ไปตะลุงอีกกันแหละมา300นะครับผมเจอโจรไหมคราวนี้เอ้าเจอประเด็นอย่างนี้ต้องมีบวก <laughs> มาเลยฉันพร้อมอยู่แล้วพวกแกทั้งหลายฉันขอได้ยิงซอมบี้มึงเถอะ <laughs> มาผมอาจจะได้ยิงซอมบี้มั่งนะครับดูสิมีไหมไม่มีนะครับอุ้ย ที่นี่ให้ของน้อยจัดๆเลยดูดิให้ขวดน้ำขวดหนึ่ง <laughs> ไอ้ขวดน้ำขวดหนึ่งนะครับผมแล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะครับอาจจะเจอสมุดนะครับผม มันอาจบางครั้งมันมี drop ไงไม่มีนะครับ ตายแล้วไม่มีอะไรเลยนอกจากขวดน้ำขวดเดียวบ้าบอที่สุดนะครับผมนั่น โดนหลอกกันให้ได้ ในนี้มีไหมไม่มีนะบางทีมันก็อยู่ในหัวกะโหลกเนี่ยนะครับผมจะพูดให้ฟังนะครับ ไม่มีว่ะ <laughs> เปล่าเปลี่ยวจิตใจทำไมชีวิตกูเป็นอย่างนี้เนี่ยบ้าบอที่สุดเลยทีเดียว ออกดีฟ้า ผมก็เข้ามาแล้วนะครับผมโอ้ยมาถึงก็เจอโจรเลยทีเดียวเจอโจรเจอโจรเอาซะก่อนนะครับผมไม่ต้องยงต้องยิงกันละโจรเจออะไรไอ้ซอมบี้อะไรวันนี้นะครับยิงแต่โจรอย่างเดียว <laughs> นี่มันเกมยิงโจรแล้วสภาพนี้นะครับโอเคแต่ไม่ได้ว่ะ พวกคนร้ายนี่มันจะต้องโดนเราปราบอย่างแน่นอนนะครับโอเคโอ้โหยิงทะลุไปข้างหลังเลย <laughs> ไอ้คนนั้นก็ยังยืนดูเฉยนะครับโอเคโดนแล้วเอ้ย ติดบั๊ก <laughs> ติดบั๊กจัดๆโอเคอย่างนี้ก็ยิงสบายเลยนะครับโอเค โดนทีละ90ฝ่านะครับไอหัวไก่นั้นก็ไม่เห็นนะครับว่าเพื่อนกำลังจะตายนะครับ <laughs> เฮ้ยโดนบ้างไม่โดนบ้างวะโอเค ปืนไม่นิ่งมันอยู่ไกลจะจัดตายไปแล้วนะครับยิงเผื่อโดนหัวไล่นะครับโอ้ย ยิงเผื่อโอเค ต้องยิงเผื่อด้วยนะครับมันเดินเอาชิบหายแล้ว <laughs> ยิงนกตกปลาจะบอกให้โดนนะไม่โดนว่ะโอเค ดังนั้นมึงก็ตายไปซะเถอะมาลุย โอ้ยยังมีอีกตัวหนึ่ง7ตัว7ตัว7ตัวหลบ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  นั่นไงเดินมาแล้วนะครับเห็นแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วนี่ไงกดก่อนกดไอตัวนี้อันตรายมากโดยเฉพาะปืนกลของมันที่ไม่ก่อกลุ่มเหมือนของเราโอ้ยโอ้ย นี่ขนาดไม่ก่อกลุ่มนะเนี่ยไม่ได้ต้องเก็บมันก่อนโอเคแล้วก็ผู้หญิงถือมาเชนเต้นะครับ <laughs> มา อย่างนี้ได้เปรียบจะจัดเมื่อระยะมีผลมีผลไม่ใช่ไม่มีผลโอเค แล้วก็หัวไก่ตรงนั้นไปไหนแล้ววะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตัวเล็กยิงระเบิดไม่ได้แล้วอ่ะเอ้ยถึงผมด้วย อันตรายมากอันตรายมากไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงกดมันก่อนกดมันก่อนไม่โดนโดนรั้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องออกนะครับ เอ้ยโดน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 ลบไปทีละสี่ กดกดอย่างเดียวกดอย่างเดียวเอาให้ตายเฮ้ยโดนเราโดนเราโดนเราเหมือนกันแต่ว่าโดนไม่เยอะโดนไม่เยอะโดนไม่เยอะหลบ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 เอ้ยหาทางหลบไม่เจอ หลบในซอกไม่บอกใคร <laughs> หลบในซอกไม่บอกใครอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่เห็นนะไกลเกินไปเห็นแล้วเห็นแล้วยิงซะ กดซะกดซะ จนฝ่ามันจะตายไอตัวเล็กนี่อันตรายมากเอ้ยเหลืออีกนัดนึงมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว โอ้ยผมก็โดนเหมือนกัน ไปไหนวะ ยิงยากยิงเย็ดติดติดติด โอ้โหตายแน่กูเอ๋ยเรียบร้อยไปแล้วนะครับ มากดไอ้ตัวนี้ก่อน <laughs> เอาแซ่มาเลย ฉันจะใช้ไรเฟิลนี่แหละกำจัดพวกแกให้หมดโอเค เพราะว่าการวิ่งเข้าไปบวกเราก็เสียเลือดเยอะนะครับยังไม่รู้นะว่าข้างหน้าจะเจออะไรนะครับแล้วกระสุนก็เหลือน้อยจัดๆเลยทีเดียวมายิงเข้าไป โอเคเรียบร้อยมาไอหัวไก่ตรงนี้ไปไหนแล้ววะ มันดูได้แต่ยืนดูเพื่อนตายอย่างเดียวยังอยู่ที่เดิม <laughs> ติดบั๊กใช่ไหมโอเคติดบั๊กจริงด้วยนะครับ สุดยอดไปเลย อุ้ยมีป้อมปืนด้วยว่ะโอ้ขนาดเรายิงระเบิดไปแล้วมันยังไม่ตายเลยเอ้ยติดบั๊กกันหมดเลยว่ะโอเค เฮ้ยติดรั้ว ยิงแหวกรั้ว <laughs> โอเคครบแล้วไปลุยหลังบ้านนี้ต้องมีตู้เซฟอย่างแน่นอน เฮ้ยโอ้โหมันกั้นไม่ให้เราไปเลยอะแสดงว่าไม่มีตู้เซฟใช่ไหม อ๋อต้องเอาของออกว่ะโถเออ <laughs> ทุกทีมันจะไม่มีกั้นนะครับค้อน หยิบค้อนไปทำไม เราจะเอาโอ้ยคา6คนนั่นไงวิ่งมาแล้ว6คนวิ่งมาด้วยความเร็วสูงนี่ความเร็วโอ้ยลูกหมดมาดิวิ่งหนีสิครับ <laughs> จะอยู่ได้ไงล่ะสภาพนี้โอ้โหวิ่งตามมาจะจัดมา มันติดอุปสรรคอยู่นะครับโอ้เล็งเล็งเล็ง โอ้โดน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  เราได้เปรียบโยเราได้เปรียบโย ได้เปรียบมั้ง <laughs> ได้เปรียบมั้งอย่างน้อยๆต้องเก็บไอ้คนนี้ก่อนนะครับโอ้ยผมเราโดนไปนัดหนึ่งนะครับโอเคมันใส่ reload อยู่พอดีจังหวะต่างคนต่าง reload เราโดนไหมไม่โดนละอาการนี้มันตายก่อนอุ้ยเราตายก่อนสิ <laughs> เราตายก่อนสิโดนจะจัดมา เอ้ยเพราะพวกมันอยู่ไกลไงเราได้เปรียบอยู่เหมือนกันนะครับมา เสียเวลาหน่อยแต่อร่อยแน่นะครับนี่หลอยเข้าไป <laughs> ใครว่าเลือดน้อยจะไม่ผ่านไม่ได้ไม่มีทางโอเค7ตัวใช่ไหมผมเห็นหัวไก่อยู่แวบๆตรงนี้นะครับโอเคเฮ้ยมีป้อมปืนด้วยอ่ะแต่ว่าเก็บไปทีละตัวก่อน ถ้าไม่เจอตัวเล็กก็ไม่เท่าไหร่นะครับนี่ผมเลือดลดไปจะจัดเพราะตัวเล็กนะครับตูมเรียบร้อยตายไปหนึ่งนะครับไอ้นี่เสาไฟบังนี่ <laughs> เกมก็มีไรเฟิลให้เราเล่นเราก็ต้องเล่นสิได้ Silver Scav มานะครับแจ๋วจำสุดๆอะไรจะดีเท่า Silver Scav ไม่มีแล้วมีเว้ย Gold Silver Gold Scav นี่ไม่ใช่ Gold Silver มา Gold Silver นี่มันโปเกมอนละนี่นะมาเสร็จแล้ว ง่ายสบายยิงเราไม่โดนหรอกไกลขนาดนี้ <laughs> กระสุนล่นสินะ โอเค ยิงตัวก็ได้ เฮ้ยยังโอ้ยิงแล้วยิงแล้ว เข้าไปใกล้ไม่ได้เลยนะครับโอเค critical shot นะครับ ผมต้องซื้อไรเฟิลใหม่แล้วจริงๆว่ะทุกคนนะอาการนี้นะครับ มันยิงตายช้ามากๆโอเคจะหมดแล้วจะหมดแล้ว โอ้โหใกล้เห็นวะเห็นวะเดินมาแล้ววะเดินมาแล้วเดินมาแล้ว ไม่เห็นนะอาการอย่างนี้นะครับ <laughs> ไม่เห็นตอนผมยิงนะครับโอเคหมดแล้วก็นัดสุดท้ายแจกให้ไปเลยยังเหลืออีกนัดวะไม่ใช่นัดสุดท้ายนะครับมา หมดแล้วหมดแล้วเอ้ย มาแล้วมาแล้ววิ่งมาด้วยความเร็วสูง กาดไม่ได้แล้วนั่นไงเรียบร้อย <laughs> โอ้ยคนยิงแม่นเจอคนยิงแม่นโอเคหลบได้นะครับมา ยิงแม่นนักเลยไง <laughs> ฉันก็แม่นเหมือนกันโอเคหลบได้นะครับผมนั่นทีนี้โดนแน่เราเป็นเป้านิ่งละ มันก็เป้านิ่งโอ้ยไม่โดนเราโอเค ไอ้บ้านี่วิ่งมาแล้วนะครับอุ้ยลูกหมดพอดี อันตรายจะจัดไอ้ตัวนี้ เล่นเขาให้โอ้โหวิ่งมาด้วยความเร็ว โอ้โหยิงย้ำยิงย้ำมันติดบั๊กมันติดบั๊กมันไม่วิ่งแล้วมันยิงอยู่เฉยๆ โอเค มันไม่เห็นเราไง <laughs> เราแอบเนียนเนี่ยโดนเลยโดนจนได้มันไม่เห็นเราจริงนะครับมันเพิ่งจะเห็นนะอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน เอาล่ะ reload เหมือนกันสินะ <laughs> อีกนัดหนึ่งเอ้ยไม่ตาย อึดชิบหายเลยทีเดียวมา ผมมาคนเดียวมันก็ง่ายนะเนี่ยถ้าพูดถึงนะครับ ไปคุ้มครองคนอยู่นั่นนะเราก็เลยรู้สึกแย่นะครับ ต้องวางระเบิดตรงนี้ใช่ไหมกลุ่มโจรโอ้ยเจอตัวเล็ก ยิงแล้ว เอ้ย ดีนะระยะเราได้นะครับโอเค มา จะบวกกันหน่อยก็ได้ ขึ้นรถไฟเหรอไม่ใช่นะไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้เอ้ยมีบันไดโอเค มาขึ้นไปข้างบนนะครับ เอาแล้วไงชิ้นส่วนรถถังนะครับผมบอกแล้ว <laughs> ตาลุงผู้ผลิตรถถัง มา ต้องทำอะไรอีกอะไปทางนู้นนะครับ มาเลยมาอย่างไวมาอย่างไว มาดูอุ้ยโอ้ยิงไม่เกาะกลุ่มเลย <laughs> ยิงไม่เกาะกลุ่มเลยชิบหายแล้ว reload ช้ามาก ช้ามาก โอเค มาบวกกัน อ๋อมาบวกกันอัดกันจะจัดชิบหายแล้วกระสุนหมด <laughs> กูนึกแล้วผมถึงได้นี่ไงครับใช้ไรเฟิลอยู่นะครับกระสุนหมดจนได้นะครับมา ใช้ไรเฟิลนี่แหละมาเลย <laughs> ดูซิว่าฉันจะปราบแกได้ไหมอยากจะรู้เหมือนกันพวกแกโอเค เหมือนติดปีกเลยมี P90 อยู่ในมือแล้วก็หมดไปแล้ว <laughs> มามีแค่นี้แหละ ไรเฟิลเท่านั้นที่จะหยุดพวกแกได้เพราะฉันกลับรถแล้ว <laughs> กลับรถแล้วนะครับไม่อยู่แล้วนะครับโอเค เฮ้ยมีกล่องยังไม่ได้สำรวจเลยเปิดไม่ได้วะ โอ้ยโอ้ชิบหายแล้วไปเจอไอ้ตัวน้อยเลือดเยอะมากตายแล้วผมตายแน่เอ้ยเก็บได้ก่อนนะครับ ได้เปรียบจะจัด อุ้ยใครยิงเรา ลุงไม่ดีนะ ไม่ดีนะผมบอกไว้ก่อนว่าไม่ดีนะลุง อย่างเงี้ยมันอันตรายมันเล่นปืนผ่าหน้าไม้อย่างงี้ได้ไงฮะ มายิงกันใกล้ๆอย่างงี้ได้ยังไง อยู่นี้เขาต้องลูกผู้ชายก็ต้องดวลกันไกลๆอย่าไปดวลกันใกล้ๆ <laughs> เนอะมันอันตรายสุดๆเลยลุง ถ้ายิงโดนกันมันจะเป็นไงล่ะมาโถเอ้ยมา หมดยังวะเนี่ยอยาก นานเห็นนะครับ แอบ <laughs> เราได้เปรียบจะจัดโอเค เสร็จโจรอุ้ยยังไม่ตายอีกเหรอผมนึกว่าตายแล้วอุ้ยมีข้างในเต็มเลยนะครับ แล้วเราไม่มีปืนชาร์จเลยว่ะ ตายแล้ว สงสัยจะต้องดูโฆษณาเอาลูกปืนแล้วมั้ง <laughs> อุ้ยยิง critical แต่ว่าไม่โดนหัวนะครับโอเค จุดยืนเรามันไม่ดีไงใช่ป่ะองศาไม่ได้ป่ะอุ้ยโดนหัวโอเค ไม่โดนหัวว่าโดนตัวนะครับตะเกีย นี่โดนหัวนะครับโดนหัวมันจะขึ้นเป็น damage สีแดงนะครับ อ้อเรียบร้อยไอ้บ้านี่ติดกระบองเพชรอีก นี่ลุง <laughs> แล้วก็กระสุนผมก็หมดพอดีนะครับโอ้ยยิงไม่โดนหัวมันเลยโดนแล้วโอเค เดินมาแล้ววะเดินมาแล้ววะเดินมาด้วยความมาดมั่น เอ้ายิงมั่วๆก็ไม่โดนเราหรอก <laughs> ยิงมั่วๆก็ไม่โดนฉันหรอกฉันจะบอกให้มาตรงนี้เฮ้ย นี่มันลังโจรเลยนี่หว่าชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วอย่าบอกว่า อ๋อผ่านพอดี <laughs> นึกว่าจะต้องบวกแล้วนะครับผมกลับกันดีฝ่าเลยนะครับผม อาการนี้อย่าเจอโจรก็แล้วกันข้างทาง <laughs> เพราะว่าผมเป็นนิสัยแบบว่าเจอแล้วผมไม่ข้ามด้วยอ่ะไม่มีอาวุธก็จะสู้นะครับ <laughs> ผมก็รอดตายกลับมาแล้วนะครับโอ้โหเหลือแต่ปืนไรเฟิลว่ะบ้าบอที่สุดเลยนะครับอ่ะ ก็ขายของก่อนละกันนะครับเพราะว่าผมได้ silver scrap มานะครับ <laughs> scrap สแฟตอะไรอ่ะ <laughs> อ่ะก็ขายไปด้วยเลยนะครับขายหลายอย่างเลยทีเดียวแล้วก็สงสัยต้องแอบกินอะไรสักอย่างแล้วถ้าไม่แอบกินอะไรสักอย่างนี้สงสัยจะแย่นะครับผม ก็ จัดกระเป๋าซะหน่อยนะครับแล้วก็คงถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องบอกลา P90 นะเพราะว่าไม่มีลูกแล้วนะหมดเลย <laughs> หมดเลยจริงๆว่ะโอเค ก็ เอาอันนี้มาใช้นะผมนะแล้วก็ P90 เก็บไปนะครับแล้วก็ ไม่ต้องกลัวกระสุนเยอะมาก 8,800 <laughs> เป็นไงล่ะฉันอุตส่าห์เก็บมาสุดยอดอยู่แล้วกินซะหน่อยนะครับถ้าไม่กินสงสัยไม่ไหวนะครับโอเคแล้วก็ขอจัดกระเป๋าหน่อยเพราะว่าผมคิดว่าสงสัยอาจจะต้องได้บวกแล้วนะครับจากอาการนี้นะเพราะว่า ไม่ได้ว่ะมันไม่ได้จริงๆแล้วว่ะ <laughs> ใส่เข้าไปนะครับในที่สุดเราต้องใช้ปืนแรงแล้วสินะนี่คือปืนที่จะดับทุกฝันทุกลมหายใจของใครทุกคนซอมบี้ซอมบี้อ่ะมาส่ง quest ก่อนนะครับผมดูซิว่าจะมี quest ต่อเนื่องหรือเปล่าผมว่าเนี่ยแหละ quest ตาลุงเนี่ยแหละจะนำพาผมไปเจอบอสนะครับผมเอ้ยรับจัดๆเลยทีเดียว <laughs> ฉันก็พร้อมที่จะบวกบอสมาต้องนานแล้วเฮ้ยหรือว่าเอาแค่นี้ก่อนดีฝ่าผมว่าเอาแค่นี้ก่อนดีฝ่านะเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่ได้บวกบอสป่ะเนี่ยขอผมดูหน่อย ผมว่าแน่ๆเลยอ่ะบอสมันต้องอยู่ในนี้แน่ๆเลยนะผมคิดเอาไว้นะ <laughs> มีเปอร์เซ็นต์อยู่ในนี้สูงเลยทีเดียวอ่ะงั้นก็พอแค่นี้ก่อนดีฝ่านะครับก็วันนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ด้วยนะครับก็เอาสั้นๆกันไปก่อนนะทำภารกิจกันแบบ โดดๆกันเลยทีเดียวโดดไม่โดดเดี่ยวไว้อันแรกนี่ต้องคุ้มครองจัดๆอ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับถ้าชอบกันอะไรกันก็แชร์ไลค์ต้องมานะครับผมฝากกดติดตามด้วยปุ่มข้างล่างอ่ะกดเลยนะครับผม แล้วก็ปุ่ม กระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ไอคนนี้มันกวนแล้วไงมันกวนแล้วไงเดี๋ยวมันโขกกระโหลกล้าวคนกำลังจะพูดจบคลิป <laughs> อ่ะฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆของผมมันจะได้แจ้งเป็นคลิปแรกๆนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ